สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปเลขสองตัวบนและสามตัวบนนะครับ ก็สองตัวบนล่างนะครับ ส่วนสามตัวก็คือสามตัวบนนะฮะ แยกกันนะครับ เน้นบนอาจจะออกล่างก็ได้ครับสำหรับเลขสองตัวนะฮะ เพราะว่าผมเอาเลขสองตัวล่างมาคิดด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเข้าข้างล่างได้นะฮะร้อยสิบหน่วยมีตามนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาจาก เดี๋ยวผมเอาสูตรให้ดูนะครับ หลักร้อยแปดเก้าหกสี่นะครับ ก็เอามาจากคลิปนี้นะครับ คลิปที่เคยลงไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือหลักร้อยแปดเก้าหกสี่เหมือนกันนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ หลักสิบ หลักสิบก็หนึ่งสองห้าหกเจ็ดนี่นะครับหนึ่งสองห้าหกเจ็ด อันนี้หลักสิบก็ลงไป เมื่อคลิปก่อนๆนะครับ ก็สรุปออกมาได้ตามนี้นะฮะ ตรงกันนะครับ หนึ่งสองห้าหกเจ็ดนะครับเนี่ยฮะหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็นี่นะฮะ อันนี้ผมให้สี่ห้าหกหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็นี่นะครับตรงกันนะครับสี่ห้าหกหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรที่เข้าแม่นนะครับ ที่ชนกันเมื่องวดที่ที่แล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็เอามาให้ชมนะผมเอาเลขสรุปมาจากไหนไม่ได้มั่วขึ้นมานะครับ ถ้ามั่วก็ไม่รู้จะมั่วยังไงนะเพราะว่ามัน มันก็ค่อนข้างจะเดายากนะฮะ ก็ วิธีดูนะครับ ก็ ถ้าจะจับเลขสองตัวนะครับ ก็เอาหลักสิบกับหลักหน่วยมาเขียนต่อกันนะครับ นี่นะครับสองตัว สิบกับหน่วย อย่างเช่นนะครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้นะครับสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า หนึ่ง หก สี่ หก ห้า หก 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 หนึ่งนะครับเจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด หนึ่งอันนี้คือเลขสองตัวทั้งหมดนะครับ อันนี้หลักสิบมีห้าหลักหน่วยมีสี่ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบชุดนะครับทั้งหมดสองตัวนะครับ บนล่าง ส่วนหลัก เลขสามตัวนะครับ ก็จะเพิ่มหลักร้อยเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือคุมร้อยสิบหน่วยเลยนะฮะอย่างเช่นนะครับแปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้นะครับ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่งถ้าไม่ถ้าเปลี่ยนเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับ จับเรียงกันลงมานะฮะ แปดห้าสี่แปดสองหกแปดหกห้าเนี่ยจับได้หมดเลยนะครับหกหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่ง สี่สองหกสี่หกห้าสี่เจ็ดสี่ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะฮะลองจับดูนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่าผมให้เลขโอ้โห หมดนี่เอามารวมกันก็แทบจะครบสิบตัวไม่ถูกได้ยังไงฮะมีหลายคนที่คิดแบบนี้นะ ก็ คนไม่ฉลาดก็จะคิดอย่างนั้นนะปล่อยเข้าไปนะครับ ก็ ให้คิดนะครับว่า ถ้ามันออกตรงๆขึ้นมานะครับ มันก็จะสุดยอดมากนะผมผมให้หลักร้อยสี่เลขหมายความว่าผมตัดไปให้แล้วหกเลขนะครับ แปดเก้าหกสี่ผมก็ตัดเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เห็นไหมหายไปตั้งหกเลขครับ หลักสิบผมตัดออกไปห้าเหลือห้านะครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองอ่ะตัดเลขสามทิ้งตัดเลขสี่ทิ้งห้า หก เจ็ดก็ตัดเลขแปดเลขเก้าทิ้งเห็นไหมครับ หลักหน่วยก็ ตัดเลขศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด เก้าครับเห็นไหมครับ ก็ตัดทิ้งให้แต่ละหลักตั้งหลายตัวนะครับต้องคิดแบบนี้นะฮะ อย่าไปคิดว่าทั้งหมดเลยร้อยสิบหน่วยมันครบเกือบครบทั้งสิบเลขครับอย่าไปคิดแบบนั้นนะ ถ้าคิดแบบนั้นก็ ก็ดูแบบนี้ง่ายสุดครับก็คือว่า เลขไหนที่มันซ้ำกันมากที่สุดมันน่าจะออกนะครับหมายถึงว่าซ้ำกันทุกหลักนะอย่างเช่นเนี่ยนะฮะ ลองดูได้เลยนะครับ หก หก หกเนี่ยคิดได้ทุกหลักเลยหกก็มีโอกาสที่จะมานี่คือให้คิดแบบนี้นะครับ มีเลขอะไรที่ออกทั้งสามหลักอีกไหมฮะในนี้ ก็เห็นจะมีเลขหกเลขเดียวครับ แต่ถ้ามีสองหลัก ก็จะมีเลขอะไรมั้งฮะหนึ่งหนึ่งเห็นไหมครับห้าห้าหกหก เลขพวกนี้ออกตัวกลับได้นะครับผมเขียนไว้นะครับเนี่ยฮะสามารถออกบนล่างและตัวกลับนะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้ทั้งสองหลักครับเนี่ยฮะ ห้าอยู่หลักสิบก็ได้นะครับอยู่หลักหน่วยก็ได้หนึ่งอยู่หลักสิบก็ได้อยู่หลักหน่วยก็ได้หกอยู่หลักสิบก็ได้อยู่หลักหน่วยก็ได้ห้าหกหกห้าได้เห็นไหมครับหนึ่งอ่าสอง หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งนี่ อยู่ได้ทั้งสองหลักเหมือนกันนะครับ สามตัวบนผมจับให้ตามนี้นะครับ ก็ มันเยอะครับสามตัวบน จับให้ห้าชุดก็ มีความเสี่ยงสูงนะครับ ต้อง ต้องลองจับเองด้วยนะครับ เลขพวกนี้ผมจับมาเป็นประสบการณ์ผมทั้งนั้นเลยนะครับ ประสบการณ์ที่ดีๆนะครับ เลขพวกนี้ออกสามตัว สามตัวบนมาเกือบทั้งสิ้นนะครับ ที่ผมเคยมีประสบการณ์มานะครับ อาจจะถูก อาจจะใกล้เคียงนะครับผม หรือไม่ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ที่ผมประทับใจครับ เลขพวกนี้นะ คิดหวยแล้วเข้าสามตัวอะไรเงี้ยฮะ อันนี้เป็นสองตัวบนล่างนะครับ ซื้อได้ทั้งบนซื้อได้ทั้งล่างนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ หวยฮานอย สามตัวบน สองตัวบนล่างนะครับ แล้วก็ตัวกลับ ถ้าใครชอบก็ จดไว้ซื้อนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ